สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาไปรู้จักกับพระเอกซีรีส์เรื่องสามบุปผาลิขิตฝันกันนะครับ ซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นใครนั้นก็ไปกันเลยนะครับ เฉินเสี่ยวก็รับบทเป็นกู้เซียนฝาน มหาดเล็กหน่วยพิเศษรับผิดชอบของงานสืบสวนสอบสวน ตำแหน่งรองผู้บัญชาการ หัวหน้าหน่วยพิฆาตมหาดเล็กพิเศษนะครับ หน่วยที่ไม่ขึ้นตรงกับองค์กรใด ขึ้นตรงต่อฮ่องเต้เท่านั้น ก็มีฉายาว่ามัจจุราชจำแลงนั่นเอง ฆ่าไม่ตาย ตอนเด็กก็พ่อทิ้งไปจึงอาศัยอยู่กับแม่และตาในสกุลกู้ ตระกูลที่มีชื่อเสียงเรื่องกวีเป็นคนฉลาด สอบขุนนางได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี พูดน้อยมาดนิ่งสายโหดนะครับ แต่แท้จริงแล้วก็เป็นคนดีมีจิตใจเมตตา รักความยุติธรรม ที่แน่ๆหลงรักเจ้าพ่านเอ๋อตั้งแต่แรกพบเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าสกุลกู้จะเป็นลูกชายของเจ้าเมืองซูโจว เซียวซินเหยียน หรือเซียวเซียงกง ผู้ทรงอิทธิพลอดีตเสนาบดีวังหลวงนั่นเองนะครับ เฉินเสี่ยวก็เกิดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ที่เมืองเหอเฟย มณฑลอานฮุย ประเทศจีนนะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร จบการศึกษาจาก Central Academy of Drama นะครับ เฉินเสี่ยวก็เกิดในครอบครัวข้าราชการในมณฑลอานฮุย เพราะเขาเกิดในตอนเช้านะครับ ครอบครัวของเขาจึงตั้งชื่อว่าเสี่ยว เมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก เฉินเสี่ยวก็ซนมาก เพื่อที่จะทำให้เขาเป็นคนนิ่งและสงบลง แม่ของเขาจึงสมัครเรียนวิชาคัดลายมือ ในตอนอายุสิบขวบ เขาก็บังเอิญได้รับเลือกจากผู้กำกับละครโทรทัศน์ ให้ไปแสดงละครโทรทัศน์ในเรื่องแรกของเขานะครับ นั่นก็คือเรื่อง Out Class of Song นั่นเองนะครับ ของปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และเขาก็ยังเรียนวาดภาพและสเก็ตภาพได้ดีที่สุด เฉินเสี่ยวก็เริ่มเรียนบาสเกตบอลตั้งแต่ป สี่ นะครับ เขาก็เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมปลายและมหาวิทยาลัย เขาก็เก่งในการกระโดดสูงและกระโดดไกล และได้รับรางวัลกีฬาอันดับสองของประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เฉินเสี่ยวก็เข้ารับการศึกษาที่ Central Academy of Drama ในปี สองพันเก้า เฉินเสี่ยวก็สำเร็จการศึกษาจาก Central Academy of Drama และเซ็นสัญญากับหัวอี่โบรเทอร์ในเดือนกันยายน สองพันสิบ เขาก็ได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง ดีเหรินเจียดาบทะลุคนไฟนะครับ ซึ่งก็นำแสดงโดยหลิวเตอร์หัวและหลี่ปิงปิงนั่นเอง ส่วนผลงานการแสดงของเขาเรื่องแรกก็คือเรื่อง Outcast of Song ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานออกมาเป็นเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะระยะ มีทั้งผลงานภาพยนตร์และซีรีส์นะครับ แต่ในปี สองพันสิบสี่ หนุ่มเฉินเสี่ยวก็ได้มีผลงานทางด้านการแสดงเรื่อง มังกรหยกศึกเทพอภินิหารเจ้าอินทรีของปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นหนุ่มเฉินเสี่ยวในบทบาทของเอี้ยก้วย ผลงานการแสดงเรื่องนี้ หนุ่มเฉินเสี่ยวก็ได้รับบทนักแสดงนำคู่กับเฉินเหยียนซี เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นระหว่างลูกศิษย์กับอาจารย์ ที่ทั้งสองต่างก็พากันออกไปผจญภัยด้วยกันเสมอนะครับ แม้จะรู้ว่ามีความรักครั้งนี้เป็นดังรักต้องห้าม แต่ก็ไม่อาจกั้นความรักที่มีต่อกันได้ ผลงานทางด้านการแสดงในครั้งนี้ก็จะได้เห็นหนุ่มเฉินเสี่ยวในบทบาทละครแนวพีเรียด อีกครั้ง และยังเป็นผลงานที่สร้างความประทับใจแก่คนดู เพราะเรื่องนี้กราฟิกสวย นักแสดงปังมากๆเลยนะครับ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนุ่มเฉินเสี่ยวก็มีผลงานการแสดงเรื่อง Purple Property ซึ่งผลงานการแสดงในเรื่องนี้ก็จะได้เห็นอีกหนึ่งความปังของบทบาทเฉินเสี่ยว ผลงานการแสดงเรื่องนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของเศรษฐกิจของประเทศจีน และก็ยังเล่าเรื่องราวของการที่ต้องต่อสู้กับวิกฤตจากสภาพแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างสังคมอีกด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่จะได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทของเฉินเสี่ยว ที่มาแสดงซีรีส์แนวประวัติศาสตร์ทางด้านเศรษฐกิจ แน่นอนว่าก็ต้องทำการบ้านในเรื่องนี้อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้องค์ประกอบออกมาสมจริงมากที่สุด ส่วนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ของหนุ่มเฉินเสี่ยวที่ได้มีผลงานการแสดงเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันที่ได้รับบทบาทเป็นกู้เซียนฝาน หัวหน้าฝ่ายสืบสวนสุดหล่อคาแรคเตอร์ของตัวละครกู้เซียนฝานก็จะมีการวางมาดพ่อหนุ่มที่จะมาพิกัดความยุติธรรมให้แก่ทุกคนนะครับ เขาคนนี้ก็จึงมีความฉลาดมากๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี แต่เขาก็เป็นคนเย็นชามากๆ ไม่สนใจใครทั้งนั้น จากหนุ่มเย็นชาจะมาเป็นพ่อหนุ่มคลั่งรักได้อย่างไร ก็ต้องไปติดตามชมกันในซีรีส์นะครับ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ชม ก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสนุกและเข้มข้นเลยทีเดียว ผลงานเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจและยังคงสร้างความประทับใจให้แก่คนดูนะครับ ด้วยความที่หนุ่มเฉินเสี่ยวได้มีผลงานการแสดงแนวละครประวัติศาสตร์พีเรียดมานักต่อนักแล้ว ก็ถือว่าเป็นการการันตีความปังปุริเย่แน่ๆสำหรับการแสดงในเรื่องนี้นะครับ ส่วนด้านทางความรักของเฉินเสี่ยวก็แน่นอนแล้วครับว่าถ้าหากพูดถึงซีรีส์จีนกำลังภายในสุดคลาสสิกที่กลายเป็นตำนานที่หลายคนจดจำกันได้ดี หนึ่งในนั้นก็ต้องมีชื่อเรื่องของซีรีส์มังกรหยกอยู่ด้วยอย่างแน่นอนนะครับ โดยขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์ถูกรีเมคมาแล้วนับไม่ถ้วน อีกทั้งยังเป็นซีรีส์ที่สานฝันสัมพันธ์ให้กับพระนางของเรื่องมาแล้วด้วย ซึ่งคู่ที่จะพูดถึงก็คือคู่ของเฉินเสี่ยวและเฉินเหยียนซีนั่นเองนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งนั้นก็คือ มิเชลเฉินนั่นเองนะครับ ผู้รับบทพระเอกนางเอกเย่ก้วยและเซียวหลิงนึ่งในซีรีส์จีนมังกรหยก สองพันสิบสี่ ที่ปิ๊งรักกันกลางกองถ่ายและจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์กันไปแล้วนั่นเอง หลังจากเฉินเสี่ยวและเฉินเหยียนซีได้ร่วมงานกันในซีรีส์จีนมังกรหยก สองพันสิบสี่ ในปีต่อมาทั้งคู่ก็ประกาศว่ากำลังคบหาดูใจกันนะครับ และก็ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบหก ต่อมาในปลายปีเดียวกันนั้นเฉินเหยียนซีก็คลอดลูกชายคนแรกโดยตั้งชื่อให้ว่าเฉินมู่เฉินนั่นเอง จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังแห่งวงการบันเทิงจีนที่หลายคนชื่นชอบและคอยติดตามความเคลื่อนไหวของสามพ่อแม่ลูกอยู่เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่จะมีข่าวออกมาระหองระแหงใจกันว่าทั้งคู่ขัดใจกันและมีปัญหาต่างๆเข้ามา แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ยังทำให้ทั้งคู่ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ครับนี่ก็คือประวัติของเฉินเสี่ยว พระเอกซีรีส์สามบุปผาลิขิตฝันนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขากันด้วยนะครับ